ใส่วิกก่อนลืมใส่วิก วูวูวูเย่ <laughs> นะครับ นะ ฟังข่าวกับแอดมินอินดี้นี่ไม่ต้องเครียดครับมีแต่เสียงหัวเราะหัวเราะทั้งวัน <laughs> โอ้ยมีแต่ข่าวดีข่าวดีครับท่านผู้ชมครับ นะ พระเอก ลิเกคนงาม <laughs> นะจะได้รับประทานพิซซ่าอีกถาดแล้วครับท่านผู้ชมครับโอ้โห มันเป็นเวรเป็นกรรมจริงๆ <laughs> นะ เขาแจกพิซซ่ากันไปครบทั้งพรรคแล้วตอนนี้ นะคือคนพวกนี้มันอัดอั้นไม่ได้หรอกมันอัดอั้นไม่ได้มันจะต้องพูดอะไรที่มันจะ ให้มัน เป็นข้อกฎหมายเข้าตัวเองสักวันหนึ่งเนี่ย สุดท้ายมันก็ต้องเข้าตัวเอง จนได้ครับ นะก็ไอ้พระเอกรูปหล่อมันไปสัมภาษณ์กับสื่อฝรั่ง แล้วมันก็ไปพาดพิงสถาบัน บอกว่าสถาบันเนี่ยนะครับ อะไรอะ มีการแบบ ใช้เป็น เครื่องมือในการที่จะ ให้อะไร ฝ่ายตรงข้ามอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะ <laughs> นะครับโอ้ย ไม่รู้เป็นอะไรกับสถาบันนักหนาจะต้องไปใส่ร้ายป้ายสีจะต้องไปดูหมิ่นนะนี่เข้าข้อกฎหมายเต็มๆเลยดูหมิ่นอาฆาตมาตร้าย นะครับท่านไม่เคยสถาบันเนี่ยไม่เคยที่จะเขาเรียกว่า ไปกลั่นแกล้งใครไปไม่หวังดีกับใครสถาบันเขามีแต่หวังดีกับคนไทยทุกคนนั่นแหละ มีแต่คนพวกนี้แหละไปโหนไปดึงมานะครับ อยู่ดีไม่ว่าดีจะต้องไปพูดให้มันโหนให้มันดึงมา แล้วพอโดนโอม ไปแจกพิซซ่าก็หาว่านี่แหละนะต้องแก้112อย่างนี้ ไม่เคยโทษตัวเองโทษแต่คนอื่น นี่แหละนะใช้กฎหมายโอ้ย ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยไป อะไรฟ้องได้ยังไงอย่างนี้ต้องโดน157นะเนี่ยแจ้งความเท็จนะเนี่ยไปหาว่าโอมแจ้งความเท็จอีก เขาไม่ได้แจ้งใครมั่วซั่วครับเขามีหลักฐาน นะซึ่งข่าวนี้เนี่ยก็ ไม่ค่อยมีสื่อไหนที่จะเอาไปออกเท่าไหร่ครับ นะสื่อช่องใหญ่ๆก็ไม่ค่อยจะสนใจเท่าไหร่ นะครับเพราะว่า กลัวพระเอกจะเสียฟอร์มมั้ง นะจริงๆควรจะเป็นข่าวใหญ่นะควรจะลงหนังสือพิมพ์ทุกฉบับควรจะขึ้นเรื่องข่าวเช้านี้อะไรเนี่ยนะควรจะขึ้นช่องทุกช่องเลยแหละ แต่กลับไม่มีใครนำเสนอเลย นะฮะก็มีท็อปนิวนี่แหละนำเสนอแล้วก็สื่อสำนักพิมพ์ สื่อบางช่องแค่นั้นเอง สื่อประชาไทยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นข่าวเล็กๆน้อยๆฮะ นะ ไม่ค่อยมีใครสนใจเท่าไหร่ นะครับนั่นแหละฮะก็แอดมินก็ อยากจะชวนทุกคนนะฮะไปช่วยกันหน่อย ช่วยส่งค่ารถเป็นกำลังใจให้โอมปปส.หน่อย นะครับนี่เขาก็ทำหน้าที่นี่เขียนสำนวนนี่นั่งเขียนสำนวนดึกๆดื่นๆเลยนะ แล้วก็นั่งรถจากใต้ขึ้นมาเลย นะครับมาแจ้ง112มา ก็เนี่ยแหละครับไป ที่หรือว่าไปกดไลค์ที่เพจอะไรนะประชารักษ์พิทักษ์สถาบันก็ได้ นะครับแล้วก็ไปช่วยกัน ส่ง กำลังใจให้ค่ารถกันคนละ 10-20 บาท เป็นค่าเอกสารค่าน้ำมันรถค่า กาแฟค่าน้ำดื่มในการเดินทาง นะฮะแอดมินก็มีหน้าที่ในการเป่าประกาศแจ้งข่าวสารให้ทุกท่านได้รับทราบ เพราะว่าสื่อใหญ่มันไม่ลงนำเสนอกัน แอดมินก็เป็นสื่อช่องเล็กๆนะครับที่จะนะนำเสนอให้ทุกท่านได้รับชม อีกช่องทางหนึ่ง นะฮะ นะครับแม่พระเอกตอนนี้ พระเอกน่าจะ โดนหลายเรื่องหลายราวเหลือเกินพระเอกตอนนี้ <laughs>
มีปุ่มกด thank you แล้วนะครับ อย่าลืมถ้าคุณชอบคลิปของมอเตอร์ไซค์อินดี้กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะโอนตรงก็ สแกนที่ QR code นี้ได้เลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กันด้วยนะครับ